หนึ่งปีที่หายไปอาจไม่ได้เจอเหตุผลเวียร์ ศุกลวัฒน์อยากพักงานจากวงการหลังแต่งวิกกี้ขึ้นแท่นคู่คลั่งรักอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงไปแล้วสำหรับพระเอกซุปตาอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและภรรยาสาวรีกีนักธุรกิจวิกกี้พิมลยาเวปริวัฒน์ที่เพิ่งควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์กันไปหมาดๆก็หมั่นออกมาเสิร์ฟความหวานหย่อนโมเมนต์น่ารักน่ารักให้เหล่าแฟนคลับได้ชื่นอกชื่นใจกันอยู่เสมอใครเห็นแล้วก็ต้องแอบใจฟูไปด้วยแน่นอนล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้เปิดใจผ่านแบร์เทบัสรีวิวชีวิตหลังแต่งงานโดยเจ้าตัวได้บอกว่าอยากพักงานสักหนึ่งปีเพื่อใช้ชีวิตครอบครัวแบบเต็มที่และตอนนี้ก็อยากมีลูกแล้วด้วยผมบอกเลยว่าตอนนี้ภรรยาพูดอะไรผมนี่แบบเป็นอีกคนนึงแล้วผมไม่ใช่คนคูลๆแบบที่ทุกคนเห็นแล้วผมดูเป็นแมวมากเลยตอนนี้แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านตอนนี้หน้าที่ผมคือคอยช่วยเหลือภรรยาในทุกรูปแบบสนับสนุนมีหน้าที่เป็นกระเป๋าตังค์ที่ดีแล้วก็ตอนนี้อยากพักงานสักหนึ่งปีอยากจะอยู่กับครอบครัวอยากมีลูกอยากทำหน้าที่ที่ดีเป็นหัวหน้าใหม่ของครอบครัวเป็นบทบาทใหม่ของครอบครัวที่ผมผมไม่รู้เลยผม no idea มากเลยแต่สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะต้องสนุกที่จะได้มีชีวิตครอบครัวอยากมีลูกหัวเราะนอกจากนี้ล่าสุดเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักและมีความสุขแบบเรียบง่ายจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาววิกกี้พิมลยาทั้งภาพก่อนแต่งงานและโมเมนต์หลังแต่งงานที่มีมาให้เห็นกันเรื่อยอย่างภาพล่าสุดที่เวียร์วิกกี้ได้ถ่ายรูปกับน้องหมาหลายตัวโดยเวียร์เป็นคนโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Happy one years old บี ดี to หวานหวาน Good Good ชมพู่ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มครอบครัวของเรานะครับเวียร์ค้างคาวเมียเวียร์ดำรงน้องชายเวียร์และกูดหวานชมพู่ลูกๆของเวทายซิใครเป็นใครกันบ้างจากซ้ายไปขวาหกตัวและใต้โพสต์ก็มีวิกกี้ที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Happy birthday to our lovely boys รวมถึงคุณแม่ของเวียร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อในคอมเมนต์ของวิกกี้ด้วยว่า at Vicky Explorer เอช บี ดี to all boys had good good improve his eating habits.